สวัสดีทุกคนครับวันนี้เรามีรวมมิตรเกมผีสั้นอยู่ในหมวดเกมผีที่ร้านค้า ร้านแรกที่ผมจะพาทุกคนมาเจอผีก็คือร้านเสื้อผ้าครับ ชื่อเกมว่า Mannequin Mannequin ก็คือหุ่นลองเสื้อนั่นเอง หลายคนก็เคยดูเกมผีแนวหุ่นมาแล้ว วันนี้เราพาคุณมาถึงร้านเลยนะมาเลือกเอาเลยว่าชอบหุ่นแบบไหน เรื่องราวจะเป็นยังไงที่ร้านแรก เราไปติดตามดูกันเลยดีกว่านะครับผมใครเกลียดหุ่นก็ทำใจ แต่ถ้าใครชอบหุ่นก็ตามมา
Well, this store isn't at all what I pictured.
ลูกค้าบอกว่าร้านนี้ไม่เหมือนกับที่ฉันวาดฝันไว้เลยอ่ะ
Excuse me, but
โทษทีนะคะแต่ว่า
it shouldn't matter if I bought these clothes 3 months ago.
มันไม่ควร เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นน่ะฉัน
So curse you, and this store as well.
ซื้อเสื้อตัวนี้ไป 3 เดือนที่แล้ว ฉันขอสาปร้านนี้ สาปส่ง เสื้อผ้าห่วย แตก
If I even care to make anyone happy. Go home, old lady.
ทำยังไงฉันจะแคร์ ว่าต้องทำให้ใครมีความสุขอย่างนั้นล่ะกลับบ้านไปเลยแก นี่คือเสียงจากพนักงานดีเด่นด้วยเป็นไงไล่ลูกค้าคือเหมือนเขาซื้อเสื้อแล้วเขาบ่นเนี่ยแบบซื้อมา3 เดือนแล้วไม่คิดเลยเสื้อผ้าจะเป็นอย่างนี้เอาเสื้อมาคืนมั้งคืนไม่พอแม่งสาบส่งร้านขอให้ร้านนี้มันเฮงซวยขายไม่ออกประมาณนั้น เราก็บอกเรื่องของมึงเหอะกูไม่แคร์หรอก แล้วนี่กูทำงานคนเดียวเลยนี่ Uniqlo ปะเนี่ย shelf ใหญ่มากมีทั้ง4เครื่องทำไมมีคนคนเดียวมีกุญแจอยู่ตรงนี้ละกูเห็นละดอกหนึ่งอะ ไหนเรามาเดินสำรวจร้านกันหน่อย
What the hell?
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
I need to check the circuit in the back.
กูยังไม่ทันออกจากร้านก็เอาแล้วเหรอหรือว่าอีป้าเมื่อกี้มันจะแก้แค้นเราครับมันก็เลยไปปิดไฟสงสัยฉันต้องไปดูที่หลังร้านซะหน่อย ใช่ไหมจ๊ะแม่หุ่นสาวน้อยหลังร้านเหรอ ตู้ circuit หลังร้าน หุ่นรองเสื้อมึง เยอะไปด้วย ฝนตกพรำๆไปด้วย กูว่า เอาอีเหี้ยอะไรเนี่ย
What just happened?
เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมหุ่นนี้มัน มาโผล่ตรงนี้ หลังร้านไปทางไหนวะนี่ห้องน้ำ ใครจัดเชลฟ์เสื้อผ้าเหี้ยๆอย่างนี้เนี่ยมันจะเดินเป็นเขาวงกตไปไหนเนี่ย เฮ้ยมันเยอะไปป่ะหุ่นน่ะ กูโดนลุมสกรรมแน่นอนเลยดูทรงแล้ว หลังร้านไปทางไหนวิ่งไปดีกว่า โอ้โหโคตรลึกเนี่ยลึกจริงๆล็อกอย่างนั้นเหรอ
Locked? The electricals are out too.
อ๋ อ
Forgot the master key at the desk.
ลืมไปมันเป็นประตูไฟฟ้านี่นาพอไฟดับประตูก็คงเปิดไม่ได้อย่างนี้ต้องกลับไปเอากุญแจที่โต๊ะ Master key อยู่ที่โต๊ะ กูบอกแล้วว่ากูเห็นกุญแจแต่แรกทำไมมึงไม่หยิบมาแต่แรก เธอก็เป็นคนอย่างนี้นะขี้หลงขี้ลืม แต่ไม่ต้องห่วงเราอยู่คนเดียวอยู่แล้ว อุ้ยเฮียเฮียเฮีย มึงเล่น Emily Want to Play กูวะเนี่ยไม่เอานะ หันหลังหุ่นตามเนี่ยไม่เอานะ กลัว เกลียดมากเลยเกมแบบเนี้ย แล้วท่าเหมือนเดินอะท้องวะเนี่ย เราออกทางนี้ไม่ได้เหรอ ได้ไหม เออถ้าเฮีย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  เอ้ยหุ่นมันตามจริงนะเนี่ย ทางนี้เร็วกว่านะทางซ้ายเนี่ยวิ่งออกไปแป๊บเดียว ทางขวาแม่งซิกแซกโคตร 20:47แล้ว ขอร้องเหอะไอ้เหี้ยหุ่นหลุดว้าย มันเดินตามจริงด้วยทุกคน เอ้ย มึงหันหลังแล้วมันตามมาไม่เอาอ่ะไม่เอาแบบนี้ไม่ชอบเกมแบบนี้ ไอ้เหี้ยเอาประตูหายไปเนี่ย โอ้ยเฮ้ยเปิดไฟเดี๋ยวนี้เลยปิดประตูตรงนี้เลย ไฟอยู่ไหนวะ เออกูออกไปเลยดีกว่าไหมเนี่ยกูต้องทนอยู่ที่นี่นี่ไงเนี่ย
Let me try to fix this.
ไหนลองหน่อยสิ โยก โยก
Nothing seems to work.
ไม่มีอะไรใช้งานได้เลย
I'll leave to the exit back here.
สงสัยต้องออกจากทางออกด้านหลังแล้วล่ะ
Someone else can fix this tomorrow.
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยให้คนมาซ่อมแล้วกันมึงคิดได้ดีมากเลยถูกต้องแล้วซ่อมไม่ได้ก็อย่าฝืน วิ่งหนีรอเหี้ยอะไร โอ้ทำไมทางออกถึงเป็นอย่างนี้อ่ะ โอ้ชิต โอ้คอหักด้วย วันนี้ไม่ใช่ทางออกแล้วล่ะ โทรตามใครมารับได้ไหมอะ โอ้ my god ทุกคน อีหุ่นหัวเห็ดนี่มัน เล่นกูแน่นอน โอ้โหเสียงก๊อบแก๊บเสียงก๊อบแก๊บทุกคนเสียงก๊อบแก๊บ ก๊อบแก๊บหนักมาก Exit ก๊อบแก๊บหนักเอ้ยเฮ้ยเอ้ยประตูเลื่อนนะ
Oh my god.
พระเจ้าช่วย
What is this place?
ที่นี่มันที่ไหน ไอ้เฮียนี่ backroom มะเนี่ย โอ้โหชิบหายแล้วพังในพังเลยคราวนี้ ที่ไหนไม่รู้แต่ห้องเหลืองๆอย่างนี้กูรู้เลยว่าที่ไหน ไม่เอาสิ ทรมานในทรมานนะแบบนี้แล้วเสียงหุ่นมันเดินตามมาแล้วนะทุกคน ไอ้เหี้ยมันเดินตามไม่หยุดเลยรอบเนี้ยวิ่งแล้ว โอ้ยหอบหอบหอบ Exit ไอ้เหี้ยกูกลับมาที่โต๊ะเคาน์เตอร์แล้วเนี่ย เอาตันนะ จบแล้วชีวิตกูเอียดออดเอียดออดอยู่นั่น ไอ้เหี้ยว่านี้อะไร เฮ้ยนั่นไง โอ้ยเหี้ยหนักมากหนักมากหนักมากกลับมาที่โลกแห่งความจริงแล้ว มันห้องน้ำนี่ โอ้ย ไฟติดแล้วทุกคน ตกลง โอ้โหโดนแล้วลุม โอ้ย เรียบร้อยไปหนึ่งเกมครับสำหรับรวมมิตรเกมผีสั้นฝันร้ายที่ร้านเสื้อผ้าหุ่นบ้าไล่ตามงามไส้นี่อย่างที่บอกว่านี่คือคลิปรวมมิตรเกมผีสั้นนะครับแล้วนี่เป็นอยู่ในหมวดรวมมิตรร้านค้านี่แค่ร้านแรกเท่านั้นเราไปดูร้านที่2ดีกว่าว่าร้านไหนเนี่ยจะเป็นร้านที่เป็นร้านค้ายอดเยี่ยมร้านไหนคือร้านค้าดีเด่นระหว่างร้านเสื้อผ้ากับร้านต่อไปนี้ครับมาสู่ร้านค้าที่2 The Yokai Shop โยไคเนี่ยก็คือภูตผีวิญญาณของญี่ปุ่นเราข้ามประเทศเลยจากแบบว่า West ข้ามมา East นะครับ West Coast จากฝั่งตะวันตกข้ามมาฝั่งแบบความเชื่อตะวันออกบ้างผีที่อยู่ในร้านค้าแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น จะเจ๋งกว่าผีที่อยู่ตะวันออกหรือเปล่าเอ้ยตะวันตกหรือเปล่ามาดูกัน แปรงฟัน กินขนมปัง เฮ้อเราทำแบบนี้วนไปทุกวัน ครับ เกมนี้มีความแบบภาพแบบ แตกๆนะแตกๆนิดนึงนะ ไอ้เหี้ยเป็นคนเดินถี่มากทุกคนฟังเสียงเท้า ตึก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 เราจะนึกภาพเห็นผู้หญิงแบบ ใส่ชุดกิโมโนขาหนีบๆก็เดินตอกแตกตอกแตกตอกแตกมึงเดินถี่ไปป่ะดูดิ หรือไม่ก็ชาลีแชปปินที่เดินแบบ อะไรนะ แปรงฟันใช่ไหม แปลงตรงไหนอะ กินขนมปัง เนี่ยขนมปังอ่ะกินขนมปังก่อน ขนมปังก่อน แดกเข้าไปทั้งถุงเลยถุงพลาสติกไม่ต้องแกะด้วย กินแล้วเหลือเท่าเดิมยอดเยี่ยมเป็นเขาเรียกว่าขนมปังแบบ refill หรือว่าเกมนี้มันต้องกดให้ถูกจุดจริงๆวะ แบบถ้าจะมึงจะเปิดประตูมึงต้องกดที่บานมันเท่านั้น ไหน ก็กดตรงบานเลื่อนแล้วนะ ไอ้เหี้ย โอ้โห ได้แล้ว ใช้เมาส์กด แต่ขนมปังใช้ E กดอันนี้ใช้เมาส์คลิกโอ้ยกูปวดหัวเลย คุงหลอกดาวนี่ใช้เมาส์ อันนี้ใช้เมาส์อ้าวไอ้เหี้ยเปิดด้วยเปิดด้วยเดี๋ยวก่อนเปิดด้วย เอาเปิดเปิดเปิดออกมารีบออกไปจากที่นี่กัน ทำอะไรก็ได้ไป ออกได้แล้วทุกคน ทาคายาชิ นี่ฉันชื่อทาคายาชิอายุ19ปีนะกำลังเรียนวิศวกรรมอยู่ที่มหาวิทยาลัยโตเกียวโตความฝันของฉันก็คือการเป็นวิศวกรแล้วก็สร้างสิ่งใหม่ๆที่น่าตื่นตาตื่นใจน่ะเพื่อ สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเรียนฉันก็เลยตัดสินใจรับจ็อบนะครับที่ร้านสะดวกซื้อ ในกะดึกเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่งานที่น่าตื่นเต้นขนาดนั้นแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้แล้วการทำงานในช่วงเวลากลางคืนที่เงียบงันนั้นมันก็ทำให้ฉันสามารถโฟกัสแล้วก็มีสติตลอดเวลาได้ร้านค้านี้ดูเหมือนจะมีเหตุการณ์ฆาตกรรมลึกลับเกิดขึ้นมาก่อนเมื่อก่อนมันมีการปล้นฆ่ากันน่ะแต่ว่าทุกอย่างมันก็สงบลงแล้วตั้งแต่ตอนนั้นเอาล่ะก็ส่วนใหญ่อะนะ แปลว่าอะไรวะ ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเงียบสงบไม่มีอะไร most of the time ก็คือส่วนใหญ่เวลาส่วนมากนะก็จะไม่มีอะไรแต่คงจะมีส่วนน้อยที่มีอะไรทุกวันนี้ร้านค้าของเราก็ค่อนข้างชิลไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำ เรานั่งรถไฟเหรอเนี่ย ไอ้เหี้ยรถไฟเหมือนบ้านเลย
まもなく6番線に快速青梅行きが参ります。
ครับ
危ないですから、黄色い線の内側まで
ต่อไปเป็นสถานีที่อิจิ
お下がりください。
นิซัง ชิโรกุสถานีที่5เอ๊ะหรือ6สถานีที่6เอาละครับเรามาถึงที่ทำงานของเราแล้วบนถนนเปลี่ยว ประเทศญี่ปุ่น มืดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แล้วก็เรายังคงใส่เกียร์วิ่งต่อไป ในร้านเรานี่แหละฮะ นี่มันเดจาวูชัดๆเลยอะ ร้านค้านี้เหมือนฉันเคยเห็นมาก่อน ชื่อร้านว่า 12 6 นะครับประเทศไทยเรามี 7-Eleven ญี่ปุ่นก็มี 7-Eleven แต่เขาเปลี่ยนเป็น 12 6 เหมือนจะมีบางอย่างให้กดตรงนี้ได้ด้วย ไม่จำเป็นต้อง resupply ตอนนี้นี่ โอเค ยินดีต้อนรับค่ะ 12 6ยินดีต้อนรับค่ะ เราอะไรเนี่ยกดได้ป่ะ ฮันน่า มาถึงก็ทำงานเลยพนักงานดีเด่น กดได้นะครับแล้วอ๋อคุยขยะเหรอ อันนี้อีก คุยแม่งให้หมด เราเอาของ เสียออก นะ แบกถุง นี่กองไว้ก่อน กูยังไม่รู้เลยกูต้องทำอะไรบ้าง เจอแล้วครับตรงนี้มีโน้ตพนักงานไม่มีสักคนเลยนะ ไม่แปลกใจที่ที่นี่จะถูกปล้นแหละมันโล่งเกินไปพนักงานหายไปไหนหมดหน้าที่ของกะดึก1เอา item หมดอายุออก item ที่หมดอายุคือ item ที่ถูก mark ด้วยสีเหลืองเมื่อกี้นะครับแล้วก็2 stock shelf ซึ่งถูก mark ด้วยสีเขียว3เอาขยะไปทิ้ง4ทำความสะอาดห้องน้ำ ทำอะไรก่อนดีนะ ขยะเราไปทิ้งแล้ว หรือเปล่า เปิดคอมพิวเตอร์กันเลยปั๊บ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 ฉันมาลงชื่อทำงานเลยนะ ที่นี่มีขยะด้วยทั้งหมดมี4ถุง รวมเมื่อกี้2ถุง แล้วมาทิ้งหลังร้านนั่นนะ เริ่มงานแล้วครับเขาบอกว่าช่วงเวลากลางคืนทำให้ฉันจิตใจสงบ การทำงานกะกลางคืนทำให้ฉันจิตใจผ่องแผ้ว ที่นี่อาจจะเคยมีเหตุฆาตกรรม <laughs> มีเหตุฆาตกรรมที่นี่อาจจะเคยเกิดเหตุฆาตกรรมก็จริงกล่องแดง What อิราชัยมาเซ นั่นนี่ ผู้ชายคนนั้น เขาเดินโดยที่เขาใส่เนคไทไว้ข้างหลังคอเสื้อผ้าเขาแฟชั่นมากทุกคนโอ้โหยังไม่ได้เก็บขยะเลยขอโทษขอโทษคุณลูกค้าด้วยครับผม เอาเดี๋ยวเราเอามาไว้นี่ก่อน คุณลูกค้า ขออภัยนะคะร้านสกปรกนิดนึงยกข้ามมาก่อน ดูเด็กเขาใส่เนคไทไว้ข้างหน้าแล้วเขาก็ใส่เนคไทไว้ข้างหลังหน้าตาเหมือนนักการเมืองพรรคหนึ่งที่ย้ายพรรคไปอีกพรรคหนึ่งหนวดเฟิ้มๆทรงผมเหมือนโจโจ้โจทาโร่คุงเนี่ยเขาใส่เนคไทข้างหลังด้วยโคตรเท่เลยแม่งผูกไทหน้าผูกไทหลังเลย โอ้ยเชี่ย ที่นี่ไม่เคยเกิดเหตุไม่คาดฝัน เป็นส่วนมากถ้ามีส่วนน้อยที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็คือโต๊ะเลื่อนเอง แต่เมื่อกี้มันเหมือนเป็นภาพหลอนมากกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเพราะว่าสุดท้ายโต๊ะก็ยังอยู่ที่เดิมฉันว่า ฉันคงทำงานหนักเกินไปฉันได้กลิ่นเหม็นจากถังขยะจนมึนฉันก็เลยอาจจะเห็นภาพหลอนเพราะกลิ่นขยะมันเหม็นมากเอาล่ะนะ ฉันกำลังทำงานแรกให้เสร็จก็คือการทิ้งขยะ ที่สกปรกซกมก เราเอาของหมดอายุไปทิ้งเดี๋ยวเราต้องเติมสต็อกด้วยถูกไหม เติมสต็อกแต่ผมงงไอ้กล่องแดงเนี่ยกล่องแดงมันเอาไว้ทำอะไร คือสต็อกเนี่ยคือจุดเขียว ถูกป่ะ แม่งเอ้ยเดินถี่ชิบหาย กึกกักกึกกักเป็นผู้ชายที่เรียกว่าเดินเร็วนะครับ แล้วก็ได้แคลอรี่เยอะแน่นอนวันหนึ่งเพราะมึงเดินถี่ ติ๊ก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 เอาละครับ งานแรก ทิ้งขยะน่าจะเสร็จแล้วนะแล้วก็ต่อไปคืองานเติมสต็อก จุดเขียวเขียวจุดเขียวเขียวจุดเขียวอุ้ยเฮีย นี่ไงจุดเขียวจุดเขียวอ่ะไปเอากล่องมา แปลว่าต้องใช้กล่องแดงมาเติมสีเขียวครับสีมันคู่กันอย่างนี้นะทุกคน อ่ะ หยิบกล่องแรก มาแล้ว ฮ่าฮ่าเราพอจะรู้สาเหตุแล้วใช่ไหม ว่าทำไม ฉันถึงทำงานได้ไม่สำเร็จถ้าฉันไม่รู้จักสังเกตให้ดีก่อนนะครับกล่องแรกเรียบร้อย กล่องที่สอง สัญญาว่าจะกล่องไม่หายไปไหนแน่ถ้าอยู่ในมือฉัน ฉันกะแล้วว่าตอนแรกมันอาจจะมีกล่องคาดเคลื่อนหายไปเดจาวูเดจาวู เอาละครับผมอาจจะบ่นอะไรไร้สาระแต่ว่าอย่าสนใจผมเลยเรามาหาจุดเติมสต็อกกันดีกว่า ไหนดู นี่ไงล่ะ แอบอยู่ตรงนี้นี่เอง อะไรนะเติมสต็อกทิ้งขยะ ทำความสะอาดห้องน้ำ อะไรอันวะเหมือนมันมี4อันนะ เอาของออกจาก mark เหลืองเติม mark เขียวเอาขยะไปทิ้งทำหมดแล้วนี่เหลือแค่ห้องน้ำแล้วล่ะมาทำความสะอาดห้องน้ำกันวัยรุ่น ห้องน้ำห้องน่าจะเป็นห้องนั้นนะครับ กดคลิกเปิดประตูอย่าลืมล่ะ เปิดสิ เปิดหน่อย ไม่เปิดว่ะ เปิดหน่อยฮัลโหล ก็แก๊กก็แก๊กเปิดหน่อยฮัลโหล ทำไมไม่เปิดวะ ทุกคน ฮัลโหล เฮียวะเนี่ย หรือว่าเรายังทำอะไรไม่ครบ มีอะไรที่เราต้องทำอีกหรือเปล่า นานิโคเรห้องน้ำไม่เปิดโคเร หรือเราต้องไปหาเครื่องไม้เครื่องมือทำความสะอาดมาก่อน นานิโคเร What ซ่อนซ่อนซ่อน ซ่อนอะไรกูยังไม่ทำความสะอาดเลย โอ้ยโอ้ยหัวฉัน ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วฉันอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นนะ ซ่อนที่ไหน ใครมาเคาะห้องน้ำ คนนี้มันเรื่องจริงหรือเรื่องโกหก เฮ้ยเหี้ยอะไร อะไรอะไร กระแทกเสียงทำไม ตู้เปิดแล้ว ผมต้อง โทรศัพท์ กูเดินชิดขวาดีกว่าด้วยความหวาดกลัว เสียงโทรศัพท์ ดังกลับ รับสาย
Sunday, 11:05 a.m.
11:05
Sunday, 8:33 p.m.
วันอาทิตย์ 8:33 นาที อะไรวะ วันอาทิตย์ 8:33 นาที Sunday 8:35 35 ดิ 8:35 อะไรจะบอกอะไรกูเนี่ย กูอยู่ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยที่เนี่ยออก เหี้ยวะเนี่ย กูต้องโทรเรียกตำรวจแล้ว
911, what's your emergency?
นายวันวันเกิดเหตุอะไรคะ แล้วตำรวจก็มาครับ ตำรวจมาเร็วมากเลยอ่ะทุกคน มาแล้วเหรอ หักงี้เลยเหรอ What จบเรียบร้อยสำหรับ เกมนี้ ระลึกแด่เอลซ่า นี่ เอลซ่านี่คนดูช่องเราหรือเปล่า แต่ว่าเอลซ่าอาจจะเกิดเหตุที่ร้านค้านี้หรือเปล่า เอลซ่าไม่นะ จบเรียบร้อยครับ ก็ คือจะสรุปความได้ว่า เราเป็นคนที่เห็นวิญญาณในร้านค้านั่นแหละ น่าจะมีคนเคยถูกฆาตกรรมแบบเมื่อกี้เนี้ย เราก็เลยแบบตกใจโทรแจ้งตำรวจ แล้วก็จบเหตุการณ์นั้น คือมันเป็นเหตุการณ์ paranormal เล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้น แล้วสรุปไอ้คนที่ยืนอยู่นอกร้านนั่นคืออะไร นาดิโคระงงเดนี่คือรวมมิตรเกมผีสั้น โหวตมาเลยครับว่า คุณคิดว่าร้านค้าเสื้อผ้า ร้านขายเสื้อผ้า หรือว่าร้านสะดวกซื้ออันไหนน่ากลัวกว่ากันสำหรับพี่แล้วพี่มองว่าร้านเสื้อผ้าน่ากลัวกว่า คืออันนี้มันไม่สุด อีร้านสะดวกซื้อเนี่ยมันไม่สุด มันก็เลยแบบ จบแบบเหมือนกล้วยหักมุกครึ่งๆกลางๆนะครับ แต่สุดท้ายเราก็ได้ไปกรี๊ด2กรี๊ดแหละสำหรับคลิปนี้ วันนี้ขออนุญาตเบรกไว้เท่านี้ก่อน อย่าลืมนะครับ ชอบช่องนัทปิ่นโต อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันบ้างนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ ทุกวัน 6 โมงเย็น วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ